อาการปวดขี้เกิดขึ้นได้ครับ แต่อาการปวดขี้ที่อยู่ในสถานการณ์คับขันเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้น และคุณเชื่อไหมครับว่ามันจะมีชายอยู่คนหนึ่งในโลกของวิดีโอเกมที่มักประสบปัญหานี้ นี่คือชายหนุ่มที่มีสุขภาวะลำไส้แย่ที่สุดใน Metal Gear Solid Series ครับ และนี่คือประวัติตัวละคร Johnny ขี้แตกครับ Johnny ขี้แตกมีชื่อจริงว่า Johnny ซาซากิ หรือชื่อเล่นของเขาก็คืออากิบะ ซึ่งอ้างอิงจากย่านอากิฮาบาระในโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ถ้าจะพูดถึงประวัติของตัวละครชายคนนี้ ผมคงต้องย้อนเวลากลับไปเล่าตั้งแต่สมัยคุณปู่ของเขาครับ ซึ่งใช้ชื่อเดียวกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กับเหตุการณ์ Operation Snake Eater ขณะที่ Naked Snake ต้องเข้าไปทำภารกิจแทรกซึมในกรอสนิกราส ประเทศโซเวียต ทว่าเขาถูกจองจำหลังจากที่ตัวตนของเขาถูกเปิดเผยต่อพันเอกโวกิน เขาถูกซ้อมจนหนักและถูกกักขังในเวลานั้น ซึ่งทหารยามที่มีหน้าที่ควบคุมนักโทษตลอดจนให้อาหารนักโทษนั้น คือทหารยามที่มีชื่อว่า Johnny ซึ่งชายคนนี้จะนำอาหารมาให้สเนกอยู่สม่ำเสมอ ทว่าหากคุณโยนอาหารกลับไปให้ Johnny ทุกครั้ง คุณจะปลดล็อกบทสนทนากับทหารยามนายนี้ครับ Johnny เล่าว่าตัวของเขาเองนั้นก่อนหน้าที่จะเข้าประจำการเป็นทหารหน้าที่แห่งนี้ เขาเคยอยู่อเมริกามาก่อน และมีลูกคนหนึ่งกับหญิงสาวชาวอเมริกันที่นั่น ครอบครัวของเขามักมีธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นั่นคือลูกชายคนแรกจะต้องถูกตั้งชื่อว่า Johnny ซึ่งตัวของเขาก็ยึดมั่นในธรรมเนียมนี้เช่นกัน นั่นทำให้ลูกชายของเขาในอเมริกานั้นใช้ชื่อว่า Johnny เช่นเดียวกับเขาครับ วันเวลาผ่านไปลูกชายของเขาได้เติบโตขึ้น และได้ถือกำเนิดหลานชายของนาย Johnny นี้ในกรอสนิกราส และแน่นอนหลานชายตัวน้อยคนนี้ก็ยังคงมีนามว่า Johnny อีกคนครับ เด็กชาย Johnny ซาซากิเติบโตขึ้นในอเมริกา เขาหันมาประกอบอาชีพเป็นทหารรับใช้ประชาชนชาวอเมริกันในช่วงเวลาประมาณปี สองพันสี่ เขาเป็นชายขี้กลัว และสิ่งที่เขาหวาดกลัวมากที่สุดในชีวิตนั้น ก็คือกลัวเข็มฉีดยาครับ Johnny เข้าร่วมในกองกำลังทหาร Genome Soldier ทหารสมรรถนะสูงที่ถูกฉีดยีนสุดยอดทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเข้าสู่ร่างกาย ทว่าด้วยความกลัวเข็มฉีดยาของเขาทำให้เขาไม่เคยถูกฉีดอะไรเข้าสู่ร่างกายของเขาเลย ณ ขณะนั้นครับ ในปี สองพันห้า กับเหตุการณ์ Shadow Moses Incident ใน Metal Gear Solid ภาคแรก Johnny ทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยณห้องขังภายในสถานที่นี้ ทว่าด้วยความที่เขาไม่เคยฉีดยีนสุดยอดทหาร หรือแม้แต่นาโนแมชชีน สุดยอดเครื่องจักรกลจิ๋วที่สามารถควบคุมสติร่างกายให้ทรงประสิทธิภาพ ตลอดจนความผิดปกติในร่างกายขณะสงคราม เลยแม้แต่น้อยครับ นั่นทำให้เขาเป็นคนเดียวในเหตุการณ์นี้ที่มีอาการอาหารเป็นพิษ ในขณะนั้นเขาต้องเฝ้ายามณห้องขังซึ่งสมาชิกในห้องขังนั้นก็คือโดนัลด์แอนเดอร์สัน หรือหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาอาวุธแห่งสหรัฐอเมริกาตัวปลอมนะครับ และสมาชิกหน้าใหม่ของ Fox Owl Unit Meryl Silverburgh เขาตกหลุมรักเมอริลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบหญิงสาวคนนี้ และเขายังเอ่ยปากชมเธอขณะขี้แตกอีกด้วยครับ johnny ถูกโจมตีจนสลบโดยหญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก ชุดของเขาถูกขโมยไปใส่โดยเมอริลเพื่อแทรกซึมณ Shadow Moses แห่งนี้ ปล่อยให้ร่างเปลือยเปล่าของเขานอนพับหมอบกระแตตุ๋ยในสภาพอันน่าอนาถครับ ในช่วงเวลาถัดมา johnny ก็ยังคงทำหน้าที่เดิม นั่นคือการเฝ้ายามหน้าห้องขัง ซึ่งในขณะนั้น Solid Snake ถูกจองจำหลังจากที่เขาต่อสู้กับ Sniper Wolf และเช่นเคยครับ johnny ก็ยังคงประสบปัญหาปวดขี้อยู่ทุกขณะจิต เนื่องจากอาการอาหารเป็นพิษของเขา นั่นเปิดโอกาสให้ Solid Snake หลบหนีออกจากห้องขังนั้นไปได้ และหลังจากเรื่องราววุ่นๆใน Shadow Moses จบ johnny ก็ยังคงรอดชีวิตหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนั้นได้อย่างน่าปาฏิหาริย์ครับ ในปี สองพันเก้า กับเหตุการณ์ Big Shell Incident ใน Metal Gear Solid ทู Sons of Liberty johnny เข้าร่วมกองกำลังทหารรับจ้าง Glogovic ปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารยามเฉกเช่นที่เขาเป็นมาตลอด johnny ยังคงประสบปัญหาท้องเสียขี้แตกอยู่เช่นเคยครับ เขามักจะหวนระลึกถึงประสบการณ์เมื่อครั้งอดีตใน Shadow Moses และหัวหน้าของเขาที่เป็นสาวมั่นสุดเท่อย่างโอกาก็ทำให้เขานึกถึงเมอริลเสมอ johnny ได้พบเข้ากับน้องสาวของโอตาคอนนามเอมมาเอเมริก ณ เหตุการณ์นี้ ขณะที่เธอกำลังพยายามเดินข้ามมายังสตรัทเอล ซึ่ง johnny ก็ยังคงเป็นทหาร nice guy ที่ไม่ทำร้ายเด็กสาวไร้อาวุธและทางสู้ ทว่าอาการประหม่าปวดขี้ขณะเห็นสาวสวยนั้นก็กำเริบ johnny ปล่อยเอมม่าไป พลันวิ่งหาห้องน้ำอย่างจ้าละหวั่นเช่นเคยครับ หลังจากเหตุการณ์ณ Big Shell Incident สิ้นสุดลง เขาได้ลาออกจากหน่วยทหารรับจ้างกโลโควิช และหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ทันท่วงทีอีกแล้วครับ ในปี สองพันสิบสี่ กับเหตุการณ์ Guns of the Patriots Incident ใน Metal Gear Solid โฟร์ Guns of the Patriots โลกอยู่ในช่วงเวลาอันยากลำบากที่สุด เมื่อทุกท้องที่เกิดสงคราม และสงครามขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทหารทุกคนในสนามรบจะต้องถูกฉีด nanomachine เพื่อเข้าถึงการควบคุมปืนทุกกระบอกของตัวเอง ที่ลงรหัสจำเพาะเอาไว้ ทว่าคุณคงทราบดีนะครับว่า johnny นั้นกลัวเข็มมากสุดหัวใจ เขาจึงหลบเลี่ยงการฉีด nanomachine นี้ และหันมาใช้ปืนที่ถูกฟอกแล้ว ซึ่งปราศจากการลงรหัสใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้ครับ johnny กลับมาเป็นทหารอเมริกันอีกครั้ง เขาเข้าร่วมทีมทหารที่อยากจะเข้าร่วมมากที่สุดในชีวิต Rat Patrol ทีม ศูนย์หนึ่ง นำทีมโดยหญิงสาวที่เขาตกหลุมรักมาตลอด เก้า ปี เมอริล ซิลเวอร์เบิร์ก เขาถูกเรียกขานในชื่อเล่นประจำทีมว่า อากิบะ ณ สถานการณ์สงครามในตะวันออกกลาง เขาก็ยังประสบปัญหาท้องเสียอย่างรุนแรง เนื่องจากตัวเขาไม่มี nanomachine ในการควบคุมสมดุลของร่างกาย และระงับอาการเจ็บป่วย เขาหลบไปขี้ในถังน้ำมันเปล่าๆ ใจกลางสงคราม และผู้พบเห็นเหตุการณ์นี้ก็คือ Solid Snake ในร่างชรานั่นเองครับ หลังจากนั้นโซลิดได้ตามรอยมายังทีมงาน Rat Patrol ทีมวันสำเร็จเพื่อขอกำลังสนับสนุน และเบาะแสถึงสถานที่ซ่อนตัวของ Liquid Ocelot ทว่าทีมงานไม่ทราบถึงการมาเยือนของงูเฒ่านายนี้ johnny ทำหน้าที่การ์ดเฝ้าระวังอย่างเต็มภาคภูมิ ทว่าปืนกลจู่โจมก็ไร้ซึ่งพิษสงเพราะ johnny ลืมปลด safe ครับ เขาเลยโดนงูเฒ่าสอนมวยไปหนึ่งยก หลังจากที่ทีมงาน Rat Patrol และ Solid Snake เคลื่อนทัพมาประชิด Liquid Ocelot หวังจับกลุ่ม ทว่า Liquid รู้ตัวทันแผนการนี้ ปิดระบบควบคุมนาโนแมชชีนสงคราม Sons of the Patriots โจมตีโดยตรงต่อระบบประสาททหารทุกนายในท้องที่ ทั้งทหารรับจ้าง Solid Snake และทีมงาน Rat Patrol ล้มพับไม่เป็นท่าหมดสภาพ เหลือเพียง johnny คนเดียวครับ ที่ไม่มีนาโนแมชชีนในร่างกาย พยุงร่างทีมงานทหารทุกนายมายังที่ปลอดภัยได้สำเร็จ แม่ พี่เขามีบทพระเอกก็คราวนี้แหละครับ ถัดมากับสมรภูมิในยุโรป Solid Snake ต้องทำภารกิจตามหาร่างไร้สติของ Big Boss จาก Big Mama ทว่าสายเกินไปแล้วครับ Liquid Ocelot ได้ร่าง Big Boss ซึ่งจริงๆ ร่างนั้นคือ Solidus นะครับ ไปไว้ในครอบครอง และเขาสามารถปิดระบบการทำงานระบบ Sons of the Patriots เข้าควบคุมสภาพสติและร่างกายของทหาร ตลอดจนอาวุธปืนทุกกระบอกได้สำเร็จ ทหารที่หมายจะเข้ามาเพื่อจับกุม Liquid Ocelot หมดสภาพการต่อสู้ทุกนาย ปืนทุกกระบอกไร้ความสามารถ เปิดโอกาสให้ Liquid Ocelot โจมตีเพื่อเปิดทางหลบหนีไปได้สำเร็จ ทีมทหาร Rat Patrol สิ้นสภาพ เมอริลถูกแรงระเบิดจากปืนใหญ่กระดอนตกน้ำลงไป และเช่นเคยชายคนเดียวที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย จากการรบกวนนี้จากนาโนแมชชีนที่ถูกปิดตัว ต้องรีบรุดเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก จะใครล่ะครับ ก็เจ้า johnny นี่เอง johnny พยายามอย่างสุดฝีมือที่จะยื้อชีวิตเมอริลในสภาพปางตายนี้ได้ เธอสำลักน้ำเข้าไปเต็มปอด หมดสติลงอยู่ตรงหน้าเขา ทางเดียวที่เขาจะช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ นั่นคือการทำ ซี พี อาร์ johnny พยายามปั๊มหัวใจกู้ชีพหญิงสาวตรงหน้า หลายต่อหลายครั้ง พลางปากประกบดันอากาศเข้าไปยังปอดของเมอริล จนกระทั่งเธอฟื้นคืนสติขึ้นมา ณ ขณะนั้นเธอได้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของชายที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ เมอริลตกหลุมรัก johnny ในตอนนั้นทันที พร้อมดึงตัวชายคนดีคนนี้เข้าไปจูบอย่างดูดดื่ม หลังจากเหตุการณ์ในยุโรป johnny ร่วมกับเมอริลและสเนกเข้าแทรกซึมมายังเรือดำน้ำ Outer Heaven ของ Liquid Ocelot johnny และเมอริลอาสาทวงเวลาให้กับสเนกเข้าแทรกซึมไปยังด้านในของตัวเรือ ทิ้งทั้งสองคนให้ต่อสู้กับกองกำลังทหารฟร็อกซ์ ทหารพลังนาโนแมชชีนมือฉกาจของ Liquid Ocelot หลายสิบคน ทั้งคู่เคียงบ่าเคียงไหล่ระดมยื้อยุดชีวิตของทั้งคู่เอาไว้ จนถึงที่สุด johnny สารภาพว่าเขามาเข้าร่วมทีมนี้ก็เพราะว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้กับหญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก นั่นคือเมอริล คำสารภาพรักต่อหน้าหญิงสาวที่เขาชอบทำให้หัวใจนั้นเต้นระรัว johnny ขอเมอริลแต่งงานในช่วงเวลาที่คับขันที่สุดในชีวิต ทว่าเมอริลซึ่งเป็นสาวแกร่งไม่ยอมรับคำขอนั้น เธอต่างหากล่ะที่จะเป็นคนขอแต่งงาน johnny เอง ทั้งคู่จูบกันอย่างหวานชื่น ในช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงนาทีสุดท้ายของชีวิตทั้งคู่ครับ ทหารฟร็อกเข้าประชิดตัวเข้ามาทุกที ทั้งคู่รู้ตัวอย่างแน่ชัดว่านี่อาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิตพวกเขา ทว่า Solid Snake สามารถเข้าปิดการทำงานของ Sons of the Patriots ได้สำเร็จ ทหารฟร็อกซ์สิ้นสภาพ ทำให้ทั้งเมอริลและ johnny รอดชีวิตออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ johnny และเมอริลได้แต่งงานกันท่ามกลางเพื่อนร่วมทีมของพวกเขา บรรยากาศชื่นมื่นที่ทั้งคู่เฝ้าคอยมาตลอดชีวิต โลกสงบสุขอีกครั้งในท้ายที่สุด และไม่น่าเชื่อว่านี่คือส่วนหนึ่งของผลงานชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า johnny ขี้แตกครับ และนี่ก็คือประวัติของตัวละครที่อยู่คู่ซีรีส์นี้มายาวนาน และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Solid Snake ทำภารกิจสำเร็จในท้ายที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับประวัติตัวละครชายคนนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกฐานทั้งเก่าและใหม่ ที่ได้เข้ามาอยู่ร่วมในกองกำลังจิ้งจอกสายฟ้าของผม ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ที่ได้กรุณาอุดหนุนค่าขนมให้ผม ได้มีแรงผลิตคอนเทนต์ดีๆทุกสัปดาห์แบบนี้แหละครับ ส่วนใครที่ต้องการอยากจะเข้าร่วมกองกำลังจิ้งจอกสายฟ้า คุณก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านล่างได้ ผมจะรีบตามไป ซี คิว ซี อย่างแน่นอนครับ มี สอง ราคานะ มีแบบ Philosopher Legacy หรือจะเป็น Lightning Fox Soldier ได้หมดเลยครับ ขอบพระคุณมากๆเลย สุดท้ายนี้ยังไงผมต้องขอฝากทางช่อง yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ชมอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับ และตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้ว ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนทางช่อง ก็สามารถส่งกำลังใจมาทางนี้ได้ ผมก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง และตอนนี้ทางช่องก็ยังมีตะกร้าช้อปปิ้งแล้วนะครับ คุณสามารถแวะเข้าไปชมสินค้าที่ผมแปะเอาไว้ด้านล่างได้ แค่กดเข้าไปดูก็เป็นกำลังใจให้ผมมากแล้วล่ะครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ